สวัสดีปีใหม่ Userbase ทุกคนด้วยนะเออวันนี้ซาต้าอาจจะไม่ได้มาเอ่อมีเวลาในการที่จะมาไลฟ์เพราะว่าซาต้าออกมาทำธุระข้างนอกนะฮะสำหรับช่วงสิ้นปีนี้แต่ว่ายังไงก็ตามนะฮะวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่เนาะซาต้าก็แวะมาให้พรปีใหม่ทุกคนนะฮะ Userbase เออไม่ว่า Userbase คนไหนนะฮะจะหวังอะไรก็ตามนะฮะตราบใดที่มันเป็นศีลเป็นธรรมก็ขอให้ทุกคนสมหวังตามปรารถนาที่ทุกคนตั้งใจไว้นะฮะแล้วก็เอ่อให้ทุกคนมีความสุขนะฮะเอ่อสำหรับช่วงปีที่กำลังจะถึงนี้นะฮะไม่สิต้องตอนนี้ต้องเป็นปีใหม่เลยฉะนั้นสำหรับปีนี้ทั้งปีนะฮะ Userbase ก็ให้ทุกคนเดินทางใช้ชีวิตไปด้วยความรอบคอบนะฮะให้เจริญทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมทุกคนเลยนะฮะ Userbase นะฮะก็ สำหรับซาต้าก็ปีนี้ซาต้าก็จะทำเต็มที่อย่างที่ซาต้าสามารถทำได้เท่าที่ซาต้าสามารถจะทำได้ในแต่ละปีเหมือนที่ซาต้าพยายามมาตลอดนะฮะก็มาดูกันนะฮะว่าเราจะไปได้ขนาดไหนในปีนี้นะฮะก็ขอทุกคนนะฮะเอ่อสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ก่อนที่ใครจะถามนะเอ๊ะกดกาชานี่มันเป็นสิ่งเป็นธรรมปะวะถ้า Userbase ไม่ได้ขโมยตังใครไปกดกาชามันก็มีปัญหาหรอกนะเข้าใจไหมเออจะไปหากดกาชามากใน Userbase นะยิ่งเกลือยิ่งปวดหัวนะเออหยุดได้หยุดนะเข้าใจไหมแม้แต่ซาต้าเองก็พยายามจะหยุดการกดกาชาเหมือนกันนะจะบอกให้ <laughs> แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรพอหอมปากหอมคอนะ Userbase นะก็ใช้ชีวิตให้รอบคอบตามสภาพตามความจำเป็นของแต่ละคนนะฮะ Userbase ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งตอนต้นตอนกลางและก่อนปลายไม่ว่าจะเป็นก่อนที่มาดูวิดีโอซาต้าหลังดูวิดีโอซาต้าและระหว่างที่ดูสตาร์วิดีโอของซาต้าก็มีความสุขทั่วหน้าทั่วกันนะฮะก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าเอ๊ะไม่สิต้องเป็นไลฟ์หน้าของปีนี้นะฮะไลฟ์ที่หนึ่งของปีนี้เนาะเออนะฮะสุขสันต์วันปีใหม่นะฮะทุกคน ไปสามสี่ outro <laughs>